โดยพ่อแม่พี่น้องกลับสบายดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบัลสุขสุขนเด้อนภพ่อพี่น้องเลยบัวชีู่ใกล้อยู่ไกลเนาะอ่ามาพบมาพ่อกับบ่าวจิตปูตุ้งพรกับบ่าวคำปูตุ้งพรคือเก่านภพอพี่น้องเลยครับสบายสบายดีมาสองคนพี่น้องมันเองก็ได้อ่ามาอยู่ที่เกิงกระเบาอ่าแคมป์ของนภบ่าวคำอ่ามาสองคนเด้อนภพ่อพี่น้องอ่าทีมงานเรากลับไปคนละทิศคนละทาง ใหญ่กันไปเนาะยังใหญ่กันไปเนาะพ่อพี่น้องคือตอนนี้น่ะน้ำหลไหลเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้น่ะหลายขนาดเนาะพ่อพี่มาเดี๋ยวทั้งเบจีดิงเนาะพ่อพี่น้องสี่เตียนมุมกล้องในก็ถ่ายบรรยากาศตอนเข้มข้นเนาะฟังมุกนาราน้ำเนยเนาะพ่อพี่น้องเลยเนาะแต่ในกาตั้งแตสบายดีทั้งอันดับผมเป็นพี่น้องทั้งฝั่งดีสารมุกนารันคือกันเด้อเนาะพ่อพี่น้องเลยออเตียนมุมกล้องก่อนเนาะโอเคพี่น้องมาดิพี่น้องเลย ว้าตัวน้ำไหลๆเนาะพ่อพี่น้องผนางหินนั่นน่ะคือเต็มบดถ่วมบดอันนั้นกระท่วมคือกันเนาะนะปนักแสางฮูนตะกี้เนาะกอ่าเอาบวชคำบึงเด้อไม่น้องพ่อพี่น้องคือทางบวชิตกับบวชคำเดียวเชียร์นาทักกันไปมุมนั่นกันเนาะย่างไปเพื่อนไปเบิึงวิวทางนั้นน้องพ่อพี่น้องวิวทางนี้น่ะเป็นแต่ญาตินาะน้ำไปตรงนัอนยูนสะพานที่ว่ารถไต่ลุ้งตันนี้ตอนนี้เนาะต้องค่อยๆอยน้องขร่าด้วยบวชคำ น้ำหักกระบ,บุกลงนะพี่น้องเลยนะตะก,กี้นี่คือสิท่วมมดทั้งนีนนะมามาสองคนกบพอค่ำน,น้องพอพี่น้องไปเองนะมาหาถ่ายบรรยากาศอ่าถ่ายวิวให้กับบรรดาพวกมิพี่น้องเบิร์นก่อนไหวเนานะ <laughs> Nam thang thì Lực cú ở đấy bừng thì nó Phụt tốc mưu ăn thì cái thứ mà hên tượng nó vào chết nó Nên Nó ẩm lại nào? cả nạn Thế thu ẩm nó thì nó bừng chạy chi bừng thì nó không phi nó À đi đi Nó không Lực lý vẫn làm lại với thời gian hay gì nó? Lực <laughs> gì อยู่ที่แจ๊งกระเบาแจ้งอยู่บ้างครับแจ้งอยู่แจ้งอยู่เนาะแจ้งบ่อ๋อพี่น้องเอ้าเนาะแล้วนก่อนเพราะว่ามืัอนี่นะมาหาทางครอบครัวของแม่น้องน้ภเพชรเลินนะผมเนี่ยก็เลยถือโอกาสนี้แหละมาหาลอกชมอยู่ที่สถานที่แบบว่าอยู่ที่แจ๊งกระเบาเนาะผมพี่น้องเลยนะผมก็เพื่อขอเจ้าเนาะเป็นแบบนี้เลยพี่น้องอ่าแล้วผมก็เป็นเหมืครับ mà đi đâu mà đi? Ừ. Làm lạc quá. cái Làm tôi có mẹ em đưa tôi cho lắp vào khi hết hết vào này mặt chết hết nữa nếu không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  này, nếu không nữa nếu không nữa nếu không ก็จะเอา <performance>. อันน oh. oh, ่ะแสงสีคักแน่ได้น้อพ่อพี่น้องมาไทยอ่าแบบนี้แหี่เนาะพ่อพี่น้องแห่งกาบนาเอฟซีอ่าเบิร์เนาะอ่าในนี้แหี่เนาะพ่อพี่น้องมุมมุมยุ่นคืออันนาฟังมุกนาหารเด้อพ่อพี่น้องทักทายสบายดีกาบนาทางเอฟซีอ่าทางมุกนาหารน้ำเนาะ อ่าแต่หากว่าอ่าผมเป็นพี่น้องทางเอฟซีอ่าฟังมุกะหารอ่าเห็นอยู่กับอ่าคอมเมนต์มาในเด้อต้องเปพี่น้องคุืเจีนเนาอยู่บ่เนาะว่เจีนเนาะมาต้องแต่ไม่ได้ไกลกันประเดี๋ยวน้องพ่อพี่น้องอ่ามุกไกลกันประเดี๋ยวจักคือว่าบัดน้ำขึ้นที่เป็นตะย่านเนาะลายให้มาดิมาช่วงหน้าแรงนั่นอ่าก็เจ้าตั้งหานอยู่ทา้งลุงบุ๋เนาะว่จีดเลยแม่พี่น้องคุณเด็กอ่นั่นแหละคือคลิปนี้กั ถ่ายบดอโนกประมาณจักรซิจักรนาไปนี่กะเอาแดดน้อพ่อพี่น้องตุ่นหน่ำมันอยู่ทางนั้นหน่ำมุมตัวนี้บ่อปันไหนเนาะมืดบ่เจมมืดเนาะอ่านี่ดิตัวโอเคอยู่เป็นบ่เป็นปิ่นเกลนปิ่นหน้างมากเนี่ยแจ้งเนาะแจ้งอยู่แต่ว่าเายังเห็นทางน้ำพี่น้ำมก็ไหลไหเนาะงพ่อพี่น้องคุณได้ตลอดเนาะพ่อพี่น้องป้าตุ่นฝุ่นแต่ทางนั้นเป็นผัดขนมเนาะงพ่อพี่น้อง เนาะแมนชานุนาืดฝนมาเลยปมาับพูมาจิตจนในกองเนาะมืดมากเลยพี่้องเลยปุบรรยากาศนะมุมแบบนี้ก็ได้ยู่ไาบคากอยู่นี่แงกันเชยงอยูทางนี้กไเ้เบืงดูสิทายฮหเด้ออ่าหนองอ่านี่ยพี่้องคักอยู่เนาะมาสองคนเนาะพี่้องเอยเอาจากไดกัเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะพี่้องเอ้ยเออเนาะ พี่เจ้าหาปูหาปลาเนาะพ่อพี่น้องพุ่นเลยตัวสุดยอดสุดยอดถือว่าเอาถือเอาโอกาสนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องไหลมาเนาะนำกับอู้นำของเนาะตุ๊กชิดตุ๊กค้ำให้แกุ้ญคือดึกเนาะพ่อพี่น้องเมิดคุ้มผ้าคุ้มผนมาเนาะพ่อพี่น้องเลยตัว ข้มาคุณยันเลย่งข้าใหญ่อยพี่รองอ่าเปลี่ยนมุมกล้องพี่รองเลยมาสองคนอ่านี่ดิเป็นหนึ่งเนาะก็คือว่านี่ดิน้องพอพี่รองน้ำเนาะฝุ่นป้าดูสุดยอดอ่าเป็นสายเป็นสายอยู่พี่รองเลยอ่าน้ำน้ำลายเนาะลายขนาดเราอยจะไปถ่ายมุมนั่นอยู่น้องพอพี่รอง ไปปลาใหดเห็นบองคำไปน้ำต ah, ันน้ำตันอไปปเนาะอนี่เลพี่รองเลยอ่ะขึ้นึ Project ึ um, ึอ่าบลได้เยอยู่นี่แล้วบองคำนี่ไดูอ่าโตัดเลยพี่รองน้ำไหลเนาะนี่เลยพี่รอง เลยไม่ไปตกไหลลงมาเนาะเป็นแบบคึมๆเนาะพ่อพี่น้องบรรยกาแบบเอาๆเนี่ยได้พี่น้องเลยนี่ดิมือนฟามือนฝนมาเนี่ยนอ้ํานั้นบรรยากาศเนาะพสุนทรไทยเปลี่ยนบรรยากาศไปน้เนาพพี่น้องเอ๋อสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศนั้นมาพี่น้องอืมเอาๆเปลี่ยนมุ่อนได้บ่ค้างไงน้ำเกินไปกระยานอยู่ได้พี่น้องเอ้ ยืยียดอยู่เนาะยังชิได้ออกไปงานคือเกาอยู่เนาะ้อพี่น้องแต่ว่าอยากลงมาอ่าอยากลงมาอ่าถ่ายบรรยากาศแบบนี้แหละเห็นกับมนายเอฟซีเบิ้งต้นนี่เลยพี่น้องเรือดกัเจ้าอ่าหาปูหาปลาเนาะคือเกาน้องบ่าวคำมุ่งพูดอะไรขัดบ่าลกวคำเลยอยางรุ่นพูดเนาะเดี๋ยวอ่าไปถ่ายวิว อ่ะยุหันก่อนน้องพ่อพี่น้องแป๊บนึงอ่าเดี๋ยวสีนาพากันไปพากันไปเบียกไปงานนั่นแหละเดี๋ยวมันสีคำน้องพ่อพี่รองไหมคำมาเลยคนตเงินมื่นมามื่นมาเลยมื่นมาเป็นปะอืมอ้โอมโ้ร้อนเลยรองพลาดเลยร้องพลาดเนาะอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศไปน้ำเด้อน้องพ่อพี่น้องอื กรับตุ๊กอีกบุนี้บระจิตว่าย่านย่านทวงบิยูเบื้งนี่ระวังระวังระวังพลาดอืโอโธโบน้ำตูนตาดพี่เองไงโบน้ำตูนนี่แหละมาหาชิมาอีกอเลยย <c ười> <c ười> ี่ดีเนาะ ่ได้แ <América> ต <eso> ่ซำนี uh, so ้เนาะป๊อสุดยอดจุดยอดอู้มาเลยพี่น้องอูมุดผ้ามุดฝุ่นจะทั้งนั้นก็โอ้เนาะเอาเนาะพี่น้องเอ้ยก็จังได๋ก็เป็นกําลังใจให้อ่าเบาจิตเนาะแล้วก็ทั้งเบาคําในเด้อเนาะพี่น้องอ่ามื้อนี้กอ่าบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเอ้ยบ่คบาบ่นี่แม่คือเนาะ ที่เนื้อลือกเอ,าอนนเลาี่นำเลกเลยนี่เนี่ยเปนสร้างลงไปเลยเนีเจ้าตั้งหันอยู่ลุมเหมือนเงาเจ้าตั้งล้านอยู่ลุมนี่รวมหมดเลยนะโอ้เออฮงดีโน่นนำกันน้ำพว่าเขากิ้งเนาะพ่อพี่น้องขาเจ้ากี่เรือนี่เนาะอ่าเอ็มเนาะเอาโอเคเสนอประคำเอาจังใดก็คือว่าเด้อน้องพ่อพี่น้องคิดพลาดประการใดทั้งไปคิดแล้กับประคำอากาศพอทษขอคล้ยน้ำไหลาๆเนาะฮะเมื่อนี้นนก็าาเปลี่ยนบรรยาก,กาศไปน้ำน้นงาาอ,ขขของพ่อพี่น้องเลยไป็นแบบวับๆเนาะฮบิ่งไปเบิ่งมา เป็นงาไม้ใบตอกน้องพรมพี่น้องสามน้าหลเนาะอันนี้เกิดขึ้นแบบเรเออระเวงระเวงอยู่เนาะงพรมพี่น้องเอ,พอ,งอาโอเคเนาะงพรมพี่น้อง,พอพองเออสำหรับคลิปนี้ขอให้ทางเอทีเบิร์ตถูกสุขคนอ,อยู่ดีมีแห้งเป็นกำลังใจแห่บัตจิตแลยกับบัตรคำในเด้อนะ้องพ,อพี่น้องกสำหรับคลิปนี้เนาะทางบัตจิตเองขอลาพี่น้องแต่ก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดียดพี่น้องเลยโอเค